สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบ หกนะครับสิบหกเมษายนนะครับหกแปด ก็นี่ครับมีลูกค้าจากอำเภอศรีวิไลนะครับ ศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องหยอดข้าวนะครับหกแถวจานคู่ลูกปืนนะครับนั่งขับ เดี๋ยวชมสินค้ากันนะครับผม นี่นะครับ เตรียมขึ้นรถนะครับ นี่ลอยโด่งเด่งนี้ครับ ครับ หกแถวจานคู่ลูกปืนนะครับ อ่ะเดี๋ยวจับให้เขาก่อนแป๊บหนึ่งครับ อ่านี่ครับ หกแถวจานคู่ลูกปืนนะครับนั่งขับนะครับผม นะครับเอาขึ้นสองคนรีวิวด้วยนะครับ อ่าพ่อพ่อ รุ่นนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตร ลุงหนึ่งเมตรสามสิบนะครับหนึ่งเมตรสามสิบ ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบห้าเซนนะครับผมไล่กันไปนะครับ จานลูกปืนแบบจานตัดนะครับขนาดสิบสี่นิ้วใหญ่นะครับสิบสี่นิ้วใหญ่ สี่นิ้วใหญ่ ถังข้าวก็ถังใหญ่นะครับใส่ได้ถังละประมาณสิบห้ากิโลนะครับ สองถังก็สามสิบกิโลได้นะครับ แถมสลักให้ด้วยสามตัวนะครับสามตัว จานหยอดเพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะครับแบบโรยนะครับ นะครับ ส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ ราคาเครื่องก็ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมส่งนะครับ นะครับเอาได้ นะครับเดี๋ยวช่างเตรียมไปส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ เตรียมส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ ขายดีนะครับรุ่นนี้ หกแถวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหกแถวสามถังนะครับนี่ เดี๋ยวลูกค้ากำลังจะมาเอานะครับจากอำนาจเจริญนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับเครื่องนี้รอเขาไปกดเงินก่อนนะครับ นะครับ หกแถวสามถัง ตัวนี้ก็เป็นแปดแถวนะครับแปดแถวสี่ถังนะครับ สินค้ามีเยอะนะครับเดินตามก็มีนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเครื่องหยอดข้าวนะครับหรือว่าเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับเดินตามนั่งขับมีหมดนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับผม อ่าศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับเก็บเงินปลายทางทั้งหมดนะครับผม ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ